เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนฤดีเคียงสิริ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ วาระบริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวรากรสามโกเศศประธานกรรมการมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการและผู้อำนวยการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววรินทร์จรัสสิริกุลชัย ประธานกรรมการบริษัท สามหกห้า วีไลฟ์ จำกัด นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจโทหญิงกรองทองเกตบุญลือ และคณะอดีตตำรวจพลร่มหญิงค่ายนเรศวร ชุดถวายความปลอดภัย ในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึก แก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค หก รวม เจ็ด จังหวัดได้แก่ ขอนแก่น บึงกาฬ เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู และอุดรธานี มีผู้เข้ารับพระราชทาน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน ประกอบด้วย พระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง ยี่สิบสอง รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง เจ็ด รูป ผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน ผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ สิบสี่ คน ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิต ครบ สามสิบหก ครั้ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน การดำเนินงานบริการโลหิตในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค หก มีศักยภาพในการดำเนินงานแบบครบวงจร เป็นมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สนับสนุนการจัดหาโลหิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากล ให้มีปริมาณเพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วย ประกอบด้วยการรับบริจาคโลหิตทั้งในสถานที่และหน่วยเคลื่อนที่ การจ่ายโลหิตและส่วนประกอบโลหิต ให้บริการโรงพยาบาลในจังหวัดเครือข่าย เจ็ด จังหวัด แต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจัดหาโลหิตได้ร้อยละสี่ของประชากร โลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลาง ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศร้อยละสามสิบแปด เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งปี อีกทั้งมีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้งมากถึงร้อยละหกสิบเจ็ด แต่ผู้บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งมีเพียงร้อยละสี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เป็นโครงการหลักประจำปี เพื่อเป็นกรอบดำเนินงานในการรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือน หรือปีละสี่ครั้งเพิ่มขึ้น เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการิณีพิริยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งประเทศไทยกับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนได้แก่บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจการใช้อวกาศส่วนนอกเพื่อสันติภาพและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศณ ศูนย์สำรวจดวงจันทร์และวิศวกรรมอวกาศกรุงปักกิ่ง นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ สถาบันเทคโนโลยี ด้านอวกาศจีนมหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหัว หอนิทรรศการประวัติศาสตร์ พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน กรุงปักกิ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เสียนเฟิงลู่สิรินธร เมืองเหมียนหยาง และพิพิธภัณฑ์ซานชิงตุย เมืองเต๋อหยางโอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเซินอีฉิน มนตรีแห่งรัฐสาธารณรัฐประชาชนจีน และนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งเก้า เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนมาขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นอำเภอเนินมะปรางที่ว่าการอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ชุดไปมอบแก่ตัวแทนผู้ประสบวาตภัยจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยด้วย จังหวัดพิษณุโลกเกิดเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ ห้า อำเภอได้แก่ อำเภอเนินมะปราง อำเภอวังทอง อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอเมือง และอำเภอนครไทย มีราษฎรได้รับความเดือดร้อน ยี่สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม หลังคาเรือน ปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่อำเภอเนินมะปราง พร้อมเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยสามครอบครัว
ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันซึ่งเป็นการลงนามความร่วมมือต่อเนื่องอีกห้าปีเพื่อร่วมผลิตหลักสูตรในการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาบูรณาการการเรียนรู้กับการทำงานในสถานประกอบการและเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสาขาวิชาชีพให้นักศึกษามีความรอบรู้ทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก มูลนิธิพระดาบสโดยโรงเรียนพระดาบสได้จัดให้ศิษย์พระดาบสรุ่นที่สามสิบเจ็ดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด คนเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันภาคพิเศษวันอาทิตย์ตามโครงการดังกล่าวเริ่มศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสำเร็จการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้รับการจัดสรรงบประมาณ สิบสอง โครงการหลัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการย่อยในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัยมีผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการใช้องค์ความรู้วิชาการเป็นฐานขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่เป้าหมายให้มีดัชนีชี้วัดความสุขมวลรวมชุมชนเพิ่มขึ้น ในตอนบ่ายรับฟังกระบวนการพัฒนาและยกระดับภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาและยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภานอกจากนี้ได้รับฟังแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ที่มุ่งมั่นผลิตพยาบาลให้เป็นนักปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบมีการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานจริงและมีแผนกการพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชเพื่อให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยากับผู้ป่วยและญาติของผู้ป่วยส่วนการผลิตนักคิดเพื่อผลิตและพัฒนานวัตกรรมของคณะเทคโนโลยีเกษตรและอาหารได้ให้ความสำคัญในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงแห่งอนาคตให้มีมิติสุขภาวะความมั่นคงทางทหาร ความทางอาหาร
ที่ห้องประชุมหนุมานหนึ่งอาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีและที่ปรึกษาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดโครงการนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริหรือนบรรุ่นที่สิบสองพร้อมปาฐกถาพิเศษเรื่องประสบการณ์การสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแก่ผู้เข้ารับการศึกษาอบรมจากหน่วยงานต่างๆโครงการนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริสำนักงานกปรโดยสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดขึ้นเพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศรวมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทัศนคติสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับผู้นำองค์กรในการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้เพื่อช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง โดยรุ่นที่ สิบสอง มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนส่งบุคลากรเข้าอบรมระหว่างวันที่ สาม เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้าสิบเอ็ด คน โดยจะได้รับความรู้ความเข้าใจหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริในพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งในและต่างประเทศรวมทั้งรับฟังการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ
ที่หอประชุม หนึ่งร้อย ปี อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า จำนวน สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ที่ผลิตโดยกลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรและผู้ประสบอุทกภัย อำเภอคำเขื่อนแก้ว สิบสี่ หมู่บ้าน สาม ตำบล โดยมีนายประวัติ นวมรัตน์ รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ทางนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ปัจจุบันมีชุมชนเข้าร่วมโครงการ สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ